สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CodeAtNote ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาสอนการตกแต่งลิงก์ในตัวในส่วนของตัว tag A นะครับ ในภาษา HTML นะครับ ในหัวข้อ Link Color กันเลยนะครับ ในการตกแต่งลิงก์ด้วย tag A นะครับ เราสามารถตกแต่งนะครับให้มีการแสดงผลแบบปุ่มได้นะครับ ก็คือแบบ Link Button นั่นเองนะครับ โดยการใช้งานตัว ซี เอส เอส ครับ ตกแต่งตัว Element ของ tag A นะครับ ให้มีการแสดงผลแบบปุ่มนะครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์นะครับที่เราต้องการนะครับ ก็คือจะมีการแสดงผลแบบเป็นปุ่มนะครับ ซึ่งมีสีพื้นหลังเป็นสีเขียว แล้วก็มีสีข้อความเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นขอบครับที่มีมุมนะครับ เป็นมุมมนๆแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ตัวอย่างนะครับก็จะมีการอ้างอิงถึง tag A ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีการกำหนดนะครับ background color green ก็คือพื้นหลังสีเขียวกำหนดสีตัวอักษรเป็นแบบสีขาวก็คือ color white ครับ แล้วก็กำหนด padding นะครับ ระหว่างตัวข้อความกับตัวขอบของ element นะครับ ให้มี padding นะครับ สิบ พิกเซล และ ยี่สิบห้า พิกเซล ตามนี้เลยนะครับทำการจัดการแสดงผลข้อความให้เป็นกึ่งกลางครับ ด้วย text align center นะครับ แล้วก็ยกเลิกการขีดเส้นใต้ที่ตัวข้อความนะครับของตัวลิงก์นะครับ ด้วย text decoration เป็น none เลยนะครับ แล้วก็จัดการแสดงผลนะครับเป็นแบบ inline block นะครับกำหนดครับมุมของเส้นขอบนะครับ ให้มีความเป็นมนๆแบบนี้เลยด้วย border radius กำหนดค่าเป็น สิบ พิกเซลนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการกำหนด ซี เอส เอส ให้กับตัว tag A นะครับ เพื่อทำการแสดงผลเป็นแบบปุ่มนั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาครับตัว HTML link นะครับ หรือก็คือตัว tag A นะครับ จะทำการแสดงสีนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานะของลิงก์ณตอนนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับลิงก์นะครับที่ยังไม่เคยถูกทำงานนะครับ ก็จะอยู่ในสถานะของลิงก์นั่นเองนะครับ ส่วนลิงก์นะครับที่เคยทำงานไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในสถานะของ visited นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับลิงก์ที่ถูกเมาส์วางอยู่นะครับ จะอยู่ในสถานะ hover นะครับ ลิงก์ที่กำลังถูกคลิกนะครับ จะอยู่ในสถานะ active นะครับ ทั้ง สี่ สถานะนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานตัว ซี เอส เอส นะครับ ในการตกแต่งตัว element ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้มีการกำหนด ซี เอส เอส ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จะมีค่า default อยู่ครับ ค่า default ของตัว tag A นะครับ ก็คือ ตัวลิงก์นะครับที่ยังไม่เคยถูกทำงานนะครับ จะมีการขีดเส้นใต้ที่ตัวข้อความครับ และกำหนดสีข้อความเป็นแบบสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ส่วนลิงก์นะครับที่เคยถูกทำงานไปแล้วนะครับ ก็จะทำการขีดเส้นใต้ที่ตัวข้อความเหมือนกันครับ แต่จะแสดงสีข้อความเป็นแบบสีม่วงนะครับ อ่าส่วนลิงก์นะครับที่กำลังถูกคลิกนะครับอ่าจะถูกอ่าก็จะมีจะถูกขีดเส้นใต้ที่ตัวข้อความเหมือนกันครับ แต่จะแสดงสีข้อความเป็นแบบสีแดงนะครับอ่าทั้ง สาม อย่างนี้นะครับก็คือค่า default ของตัว tag A นะครับที่จะแสดงเปลี่ยนแปลงไปตามสถานะณตอนนั้นของตัวลิงก์นั่นเองนะครับ แต่เราสามารถนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับตัว element ได้นะครับในการใช้ตัวสถานะของลิงก์นะฮะโดยใช้ ซี เอส เอส ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คืออตัวอย่างของการใช้งานตัว ซี เอส เอส นะครับในการจัดการตัว tag A นะครับในรูปแบบของสถานะของลิงก์นั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของอตัวสถานะลิงก์สถานะ visited สถานะ hover แล้วก็สถานะ active ได้แบบนี้เลยนะครับ โดยรูปแบบของการใช้งานนะครับ ก็จะอ้างอิงถึงตัว tag A นะครับ ตามด้วย colon แล้วก็ตามด้วยสถานะที่ต้องการจัดการนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ coding กันเลยดีกว่านะครับอ่าให้ทุกคนทำการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาครับอ่าแล้วก็สร้างไฟล์ใหม่เลยครับกำหนดชื่อเป็น สิบเจ็ด link button นะครับ dot html อ่าทำการประกาศโครงสร้าง HTML ขึ้นมาเลยครับ HTML colon ไฟล์นะครับ แล้วก็ enter เลยครับกำหนด title นิดนึงครับ เป็นเรื่องของ HTML HTML ไฟล์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของ link button นะครับอ่าแล้วก็กำหนดตัวอ่า tag เอช หนึ่ง นิดนึงครับหัวเรื่องก็คือการตกแต่งลิงก์นะครับ ในส่วนของ tag A นั่นเองนะครับ ให้เป็นรูปแบบการแสดงผลแบบ button นั่นเองนะครับอ่าทำการขีดเส้นคั่นนิดนึงครับอ่าแล้วก็ใช้งาน tag บี อาร์ นิดนึงด้วยนะครับโอเค ให้ทุกคนนะครับทำการคลิกที่ไฟล์นะครับ คลิกขวา Open with Live Server นะครับอ่าก็จะมีการแสดงผลข้อความได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมขอจัดการแสดงผลนิดนึงนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองตกแต่งตัว link A tag A กันเลยดูนะครับ ก็คือให้ทุกคนทำการสร้าง tag div ขึ้นมาก่อนครับ tag div นะครับ แล้วก็มีการเรียกใช้งาน tag A นะครับ เอาเป็นกำหนด attribute href นะครับ เป็นลิงก์ของ https colon slash slash นะครับ www ในเว็บของ wiki แล้วกันนะครับ wikipedia org เนาะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กำหนดตัวข้อความนะครับเป็นแบบคำว่า Wikipedia แล้วกันนะครับอ่าโอเค สังเกตผลลัพธ์ครับก็จะขึ้นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ซึ่งใน part ทฤษฎีที่ได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับ ว่าแท็กตัว tag A นะครับจะมีการแสดงผล default ก็คือถ้าลิงก์นะครับยังไม่ถูกใช้งานเลยเนี่ย ก็จะมีการแสดงผลเป็นการขีดเส้นใต้ที่ตัวข้อความ แล้วก็มีสีน้ำเงินใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีการใช้งานลิงก์นี้ไปแล้ว หรือเคยเข้าเยี่ยมชมตัวลิงก์นี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีการแสดงผลเป็นสีม่วงนะครับ แต่ถ้าเรามีการคลิกครับอ่าก็จะมีการแสดงผลเป็นสีแดงนะครับ อันนี้สีแดงก็คือสถานะ active นะครับ โอเคนะครับอ่าต่อมาครับให้ทุกคนทำการประกาศ ไอ ดี ของตัว tag A นิดนึงครับอ่าเป็นตั้งชื่อเป็น link นะครับ button แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ ผมการจัดแสดงผลนิดนึงครับ โอเคอ่าเมื่อทุกคนทำการประกาศ ไอ ดี ของตัว tag A เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราจะทำการตกแต่งกันเลยนะครับ ก็คือประกาศตัว tag style ขึ้นมาครับอ่าแล้วก็ทำการอ้างอิงนะครับไปยังตัว tag A ด้วย ไอ ดี เลยนะครับ ก็อ้างอิงผ่านตัว sharp ครับสำหรับ ไอ ดี link ขีด button ใช่ไหมครับปีกกาเปิดปิดอ่าโอเค ตัวแรกครับที่เราจะตกแต่งนะครับ ก็อย่างแรกเลยเรากำหนดสีพื้นหลังก่อนเลยนะครับ ด้วย background color นะครับกำหนดเป็นสีเขียวนะครับเราดูผลลัพธ์กันด้วยนะครับ ก็จะแสดงผลเป็นแบบสีเขียวแบบนี้เลยใช่ไหมครับ แต่จะเห็นว่าโอ้ตัวข้อความอ่านไม่ออกเลยใช่ไหมครับ งั้นเรามาตกแต่งเพิ่มเติมเลยครับ ก็คือ color เป็นสีขาวนะครับอ่าก็จะสามารถแสดงสีขาวได้แบบนี้เลยนะครับ แต่จะสังเกตว่าอ่าตัวข้อความนะครับกับตัวพื้นหลังเนี่ยติดกันเกินไปใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะจัดการแสดงผลตรงนี้ได้ครับ ด้วยการใช้งานตัว padding ครับ padding กำหนดเป็น สิบ พิกเซล กับตัว ยี่สิบห้า พิกเซล นะครับอ่ะก็จะแสดงผลได้ประมาณนี้เลยคล้ายปุ่มแล้วใช่ไหมครับอ่าแต่ก็จะสังเกตว่า เอ๊ะก็ยังมีตัวการขีดเส้นใต้ตรงข้อความตรงลิงก์อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากจะเอาออกนะครับ เราสามารถที่จะเอาออกได้นะครับ โดยการใช้งานตัว ซี เอส เอส ที่ชื่อว่า text decoration นะครับกำหนดเป็นค่า none นั่นเองนะครับ อ่าเราจะสังเกตว่าตัวเส้นใต้นะครับของตัวข้อความจะหายไปแล้วนะครับโอเค แล้วก็เราจะอยากจะทำการตกแต่งตัวมุมของตัว ตัวกรอบตรงนี้ใช่ไหมครับที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ยให้มีความมนๆนะครับเราสามารถตกแต่งตรงนี้ได้ด้วยการใช้ตัว border ครับ border ขีด radius นะครับ อ่านะครับกำหนดเป็น สิบ พิกเซลแล้วกันนะครับ อ่าจะสังเกตว่าโอเคเห็นไหมครับก็จะมีการแสดงตรงมุมนะครับเป็นแบบมนๆอย่างที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับ โอเคอันนี้ก็คือการตัวอย่างนะครับสำหรับการตกแต่งตัวแท็ก A นะครับให้มีการแสดงผลเป็นแบบปุ่มนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างนึงครับก็คือ อ่า เราจะทดลองนะครับ อ่า ทำการ บี อาร์ สักหนึ่งทีก่อนนะครับ บี อาร์ แล้วก็ทำการขีด เอช อาร์ หนึ่งครั้งครับอ่าขีดเส้นคั่นใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการประกาศแท็ก div ขึ้นมาครับ กำหนดแท็ก A เหมือนเดิมครับ อ่าแล้วก็เป็นอาจจะเป็นลิงก์เดิมเลยนะครับก็คือ เอช ที ที พี เอส slash slash www นะครับเป็น wikipedia นะครับ org เลยนะครับ อ่าตรงเนื้อหานะครับทำการ enter มาหนึ่งครั้งครับ อ่า เราสามารถที่จะอ่าตกแต่ง ตรงนี้นะครับให้เป็นแบบ รูปภาพหรือ element อะไรก็ได้ใช่ไหมครับแต่ในที่นี้ครับเราจะทดลองใช้ตัว element ปุ่มกันดูครับก็คือตัว button ครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะแสดงข้อความเป็น Wikipedia นะครับ ดูผลลัพธ์กันเลยครับ อ่าก็จะสามารถที่จะแสดงข้อความ Wikipedia แล้วก็มีปุ่มใช่ไหมครับที่เป็นแบบปุ่มสีเทาๆแบบนี้ ออกมาเลยใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวเรามาตกแต่งตัวปุ่มกันดูนะครับ อ่า ให้ประกาศ ไอ ดี ตรงปุ่มนิดนึงครับเป็น ไอ ดี อ่าตั้งเป็นชื่อว่า บี ที เอ็น ขีด link แล้วกันนะครับ โอเค อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้ทำการ บี อาร์ นิดนึงครับเพื่อให้จัดการแสดงผลให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเค เมื่อทุกคนทำการประกาศ ไอ ดี ของตัวปุ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเราสามารถที่จะตกแต่งปุ่มได้แล้วใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ทดลองเลยครับโดยการอ้างอิงถึงปุ่มครับด้วยอ่า sharp แล้วก็ บี ที เอ็น ขีด link ใช่ไหมครับแล้วก็ปิดการเปิดปิดแบบนี้นะครับ อ่าอย่างแรกเลยครับเราจะกำหนดเป็นสีพื้นหลังครับ background color เป็นสีเขียวนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ แต่ข้อความสีดำนี่อ่านไม่ออกเลย แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น เอ่อ color สีขาวนะครับ ก็คือ color white นั่นเองนะครับ อ่า ก็จะทำการเห็นมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่สังเกตว่าพื้นหลังกับตัวข้อความยังติดกันอยู่เลย เราสามารถที่จัดการได้ด้วยตัว padding เหมือนกันครับ ก็ padding นะครับ กำหนดเป็น อ่า สิบ พิกเซล ยี่สิบห้า พิกเซล แบบนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะแสดงผลเป็นแบบ เอ่อ ใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ แต่จะสังเกตว่า เอ๊ะ ก็จะมีเส้นขอบเป็นสีดำใช่ไหมครับ ซึ่งดูไม่เข้ากันเลย เราสามารถที่จะตกแต่งตรงเส้นขอบได้ด้วยการใช้งานตัว border นะครับ ก็คือ border กำหนดเส้น เส้นขอบเป็นขนาด หนึ่ง พิกเซล รูปแบบเส้นขอบเป็นแบบ solid ก็คือเส้นทึบ แล้วก็ให้มีสีเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ แล้วเราก็เลยครับ อ่า ก็จะดูกลมกลืนมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ก็ยังมีมุมเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหมครับ อ่า อย่างที่เราได้ดูตัวอย่างแรกเลยครับ เราอยากจะทำให้เป็นตัวอย่างมุมมนใช่ไหมครับ แล้วก็จะจัดการด้วย border ขีด radius เลยครับ อ่า แล้วก็กำหนดเป็น สิบ พิกเซล เลยครับ อ่า แล้วก็จะได้การแสดงผลปุ่มที่สวยงามมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถจะตกแต่งได้ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับ อ่า ข้อสังเกตนิดนึงครับ ในการใช้งาน แท็ก A ใช่ไหมครับ ก็จะเมื่อเอาเมาส์ไปจี้ที่ตัว ปุ่มของ แท็ก A นะครับ ตัว cursor จะเปลี่ยนเป็นรูปนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่า แต่ถ้าเราเอา cursor ของเราหรือเมาส์ของเรานะครับ ไปจิ้มตรงตัวของ แท็ก button นะครับ จะสังเกตว่ายังเป็นลูกศรอยู่ไม่ทำการเปลี่ยนไปเป็นรูปมือแบบตัว แท็ก A ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการให้มีการแสดงผลแบบเดียวกันครับ เราสามารถจะกำหนด ซี เอส เอส ได้นะครับ ก็คือ ใช้งานตัว cursor ครับ cursor นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่า pointer นั่นเองนะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันเลยครับ เห็นไหมครับ เมื่อก็จะมีการแสดงผลที่เหมือนกันแล้วครับ โดยการกำหนดตัว cursor เป็นแบบ pointer นะครับ โอเค แล้วก็ทำการขีดเส้นคั่นนิดหนึ่งนะครับ ให้สวยงาม ได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการตกแต่งตัว แท็ก A นะครับ ให้มีการแสดงผลเป็นแบบปุ่มนั่นเอง โดยการตกแต่งตัวข้อความนะครับ หรือตัว tag element ของตัว tag A เลยนะครับ หรือจะใช้ตัว tag button นะครับ เข้ามาช่วยในการตกแต่งให้มีการแสดงผลแบบปุ่มที่สวยงามนั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะครับ ก็คือ เอ่อ ให้ทุกคนนะครับทำการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ ตั้งชื่อว่า สิบเจ็ด link color นะครับ HTML เลยนะครับ โอเค แล้วก็ทำการประกาศ โครงสร้างมาเลยครับ HTML colon ไฟล์ นะครับ อ่า แล้วก็ กำหนด title นิดนึงครับ เป็นเรื่องของ HTML ไฟล์เบื้องต้นใช่ไหมครับ ขีดในเรื่องของ links color นั่นเองนะครับ โอเคกำหนดหัวเรื่องนิดนึงครับ เอช หนึ่ง เป็นเรื่องของการตก การตกแต่ง ลิงก์ก็คือ แท็ก A นะครับ อ่า ในเรื่องของ link color นั่นเองนะครับ ทำการขีดเส้นคั่นนิดนึงครับ อ่า โอเค แล้วทีนี้นะครับให้ทุกคนไปที่ไฟล์ที่เราสร้างมาใหม่นะครับ ก็คือ สิบเจ็ด link color นะครับ คลิกขวา Open with Live Server เลยครับ ปุ๊บ อ่า ก็จะเป็นการแสดงในตัวแท็บใหม่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวปิดแท็บเก่าก่อนนะครับ ปุ๊บ อ่า โอเค อ่า โอเคครับ นี่ก็คือการแสดงผลของตัวแท็กใหม่ อ่า ของตัวไฟล์ใหม่ที่เราทำการสร้างขึ้นมาใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองตกแต่งตัวเมนูของเราดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างเมนูกันก่อนเลยนะครับ ให้ทุกคนทำการประกาศแท็ก div ขึ้นมาครับ อ่า แล้วก็จะทำการประกาศแบนเนอร์หรือชื่อเว็บไซต์ของเราด้วยการใช้งานตัว span ครับ ตั้งเป็นคำว่า CodeAtNote นะกันเลยครับ อ่า แสดงข้อความมาก่อนเลยก็คือ CodeAtNote ตรงนี้ทำการ บี อาร์ หนึ่งครั้งครับ โอเค เพื่อจัดการแสดงผลให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสร้างเมนูเลยนะครับ ก็คือการใช้งาน แท็ก A ครับ กำหนดเป็นลิงก์ https colon slash www google dot com แล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือข้อความก็เขียนเป็นคำว่า Google เลยนะครับ อ่า ก็จะแสดงข้อความ Google ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาครับให้เป็นเว็บแท็ก A ขึ้นมาครับ แล้วก็กำหนดลิงก์เป็นเอาเป็นเว็บ YouTube แล้วกันนะครับ youtube dot com นะครับ แล้วก็กำหนดคำข้อความเป็น YouTube นะครับ นี้เลยนะครับ ตัวที่สามครับเป็นเว็บเอาเป็น Facebook แล้วกันครับ facebook dot com นะครับ facebook dot com ก็คือทำการแสดงข้อความเป็นคำว่า Facebook เลยนะครับ อ่า ก็จะแสดงผลได้แบบนี้เลยไหมครับ สุดท้ายครับ เอาเป็นลิงก์เอ่อ https dot com นะครับ เอาเป็น ก็เป็น Medium แล้วกันนะครับ medium dot com นะครับหรือเว็บ Medium เลยอ่าโอเคอ่าก็อย่างในจาก part ทฤษฎีที่บอกไปนะครับ ค่า default ของตัวลิงก์นะครับ ก็จะทำการแสดงเป็นขีดเส้นใต้ที่ตัวข้อความแล้วก็เป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ แต่ในตัว Google ครับสำหรับผมนะครับมีการเคยเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีการแสดงผลเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับสำหรับตัวสถานะของลิงก์ Google นะครับแต่ถ้าเวลาเราคลิกครับ ก็จะมีการสถานะเป็นสถานะ Active ก็จะมีการแสดงผลเป็นสีแดงนะครับ โอเค ตามนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำการตกแต่งตัวเมนูของเราดูเลยนะครับ ก็คือให้ทุกคนนะครับทำการประกาศ ไอ ดี ก่อนเลยครับ ตัวแท็บ div ตัวนี้นะครับ ให้มี ไอ ดี เป็นคำว่าเมนูแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เมื่อทุกคนทำการกำหนด ไอ ดี เมนูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทำการสร้างตัว tag style ขึ้นมาครับ tag style แล้วเราจะมาตกแต่งตัว div เมนูกันเลยนะครับ ก็คืออ้างอิงไปถึง ไอ ดี นะครับ ก็คือ sharp menu แล้วก็ปิดครับเปิดปิดครับ อย่างแรกเลยครับ เราจะกำหนดสีพื้นหลังด้วย background color นะครับ เป็นสี Gainsborough แล้วกันนะครับ ก็คือสีเทาๆแบบนี้เลยนะครับอ่าจะสังเกตว่าตัวพื้นหลังนะครับ กับตัวข้อความเนี่ยดูค่อนข้างที่จะติดกันเกินไปใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะจัดการตรงนี้ได้ด้วยการใช้งานตัว padding ครับกำหนดค่าเป็น ยี่สิบ พิกเซลแล้วกันนะครับ ก็จะดูว่าจะดูว่าการแสดงผลได้ห่างกันแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ โดยการใช้งานตัว padding นั่นเองนะครับต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาจัดการตัวแสดงข้อความแบนเนอร์หรือข้อความของเว็บเรากันเลยนะครับ ก็คือ CodeAtNote ตรงนี้นะครับ code CodeAtNote ตรงนี้นะครับ จะแสดงด้วยการใช้งานตัว tag span ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเราอ้างอิงถึงตัว tag span นะครับอ่าแล้วก็เอาเป็นขนาดใหญ่ขึ้นครับด้วย font size ยี่สิบสอง พิกเซลแล้วกันนะครับ โอเค ก็จะใหญ่ขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เอาเป็นตัวหนาด้วยครับ ก็จะกำหนดด้วย font weight นั่นเอง เป็นแบบ bold ครับ อ่า ก็คือตัวหนาไปเลยนะครับอ่าแล้วจะสังเกตว่า ตัวแบนเนอร์เนี่ย หรือตัวชื่อเว็บของเราเนี่ย จะดูติดกับตัวลิงก์เกินไปใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะจัดการการแสดงผลตรงนี้ได้ครับ ด้วยการใช้ margin ครับ อาจจะเป็น margin ขีดไปครับ ก็คือพื้นที่ทางด้านขวานั่นเองนะครับ ให้มีความความห่างเท่ากับ ยี่สิบห้า พิกเซลนะครับอ่าก็จะสังเกตว่าตัวข้อความ CodeAtNote เนี่ยได้ห่างกับตัวลิงก์ประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราทำการจัดการแสดงผลตัวข้อความ CodeAtNote เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการแสดงผลตัวลิงก์กันเลยนะครับ ก็อ้างอิงถึงตัว tag A นะครับ แล้วก็ปิดการเปิดปิด อ่าอย่างแรกเลยครับที่เราจะทำการจัดการนะครับ ก็คือยกเลิกการขีดเส้นใต้ของลิงก์ทั้งหมดเลยนะครับ ด้วยการใช้งานตัว text ขีด decoration นะครับกำหนดเป็นค่า none นั่นเองปุ๊บอ่าก็จะสังเกตว่าตัวเส้นใต้ได้หายไปหมดแล้วใช่ไหมครับอ่าต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะกำหนดอืมเอ่อเส้นขอบนิดนึงครับ เป็น border ครับ border เอ่อมีขนาดเส้นขอบเป็นหนึ่งพิกเซล รูปแบบของเส้นขอบเป็นแบบ solid ก็คือเส้นทึบนะครับ แล้วก็มีสีเส้นขอบเป็นสีดำนั่นเองนะครับ ได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็จะสังเกตว่า เอ๊ะเส้นขอบเนี่ยชิดกับตัวข้อความเกินไปใช่ไหมครับ เราจะสามารถจัดการตรงนี้ได้ด้วยการใช้ตัว padding นะครับ padding เลยนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดเป็น สิบ พิกเซลเลยนะครับ อ่า ก็จะดูใหญ่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ โอเค พอมาดูใหญ่ขึ้นแล้ว อ่า ตรงเส้นขอบของเรายังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลยใช่ไหมครับ เราอยากจะกำหนดตัวเส้นขอบเนี่ยให้มีความมนด้วย เราสามารถจัดการได้ด้วย border radius เลยครับ แล้วก็กำหนด border ขีด radius นะครับ เอาเป็นสัก ห้า พิกเซลแล้วกันนะครับ อาจจะสังเกตว่าตัวเส้นขอบของเรานะครับ ตรงมุมเนี่ยมีความมนขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เพราะเราได้มีการใช้งานตัว border radius นะครับ ต่อมาครับอืมจะสังเกตว่า เอ๊ะ ตัวลิงก์มันติดกันเกินไปใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะกำหนดความห่างของตัวลิงก์ได้ด้วยการใช้งานตัว margin ครับกำหนดเป็นค่า ห้า พิกเซลแล้วกันนะครับ อ่า ก็จะดูว่าลิงก์ของเราเนี่ยมี อ่า มีความห่างมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะครับ อ่า แล้วก็อยากจะให้ อ่า ข้อความเนี่ยเป็นการแสดงผลข้อความแบบตัวหนาด้วยนะครับ ก็จะกำหนดได้ด้วย อ่า font weight นั่นเองนะครับกำหนดค่าเป็น bold นะครับ ปึ๊บ อ่า ตัวข้อความของลิงก์เราก็จะดูหนาขึ้นแบบนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราจะมาจัดการนะครับสถานะของลิงก์ในการตกแต่ง Element กันเลยนะครับ ตัวแรกครับ ถ้าลิงก์นะครับยังไม่ได้มีการถูกใช้งานนะครับ หรือยังไม่เคยถูกเยี่ยมชมนะครับ จะให้มีการแสดงเป็นสีอะไร ซึ่ง default ก็คือสีน้ำเงินใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนครับ ด้วยการใช้งาน tag a colon ครับ แล้วก็ดักสถานะลิงก์นั่นเองนะครับปิดการเปิดปิดครับ เอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับกำหนดค่าเป็นสีดำก็คือ black color black แบบนี้เลยอ่าจะสังเกตว่าตัวลิงก์นะครับที่ยังไม่เคยถูกใช้งานหรือเยี่ยมชมเนี่ย จะมีการแสดงผลเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าลิงก์ที่เคยถูกใช้งานแล้วเนี่ย จะมีการแสดงผลเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองจัดการตัวสถานะลิงก์นะครับ ที่เคยถูกใช้งานไปแล้วหรือเยี่ยมชมไปแล้วนะครับ ก็คือสถานะ visited นั่นเองนะครับ a visited เอาเป็นสี dark blue แล้วกันนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ถ้ากดเซฟปุ๊บ อ่า ตัว Google เนี่ยก็จะมีสีเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทดลองอ่าคลิกที่ปุ่ม Facebook แล้วกันนะครับ ปุ๊บ อ่า แล้วก็กดย้อนหนึ่งทีครับ อ่า จะสังเกตว่า Facebook นะครับ เคยมีการคลิกไปแล้วเนี่ย ก็จะทำการเปลี่ยนการแสดงผลข้อความเป็นสี Dark Blue นะครับ ได้แบบนี้เลยดังตัว Google เลยนะครับ ส่วนตัว YouTube กับตัว Medium เนี่ยยังไม่เคยถูกใช้งานก็จะแสดงผลเป็นสีดำได้ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาครับเมื่อเราเอาเมาส์ไปวางที่ตัวลิงก์นะครับ เราอยากจะให้มันแสดงผลเป็นสีอะไรนะครับ เราสามารถที่จะดักสถานะได้ด้วยการใช้แท็ก a colon นะครับ สถานะก็คือ hover นั่นเองนะครับเอาเป็นสีข้อความเป็นสี dark green แล้วกันนะครับ green โอเค เรามาทดลองดูเลยครับว่า เมื่อเอาเมาส์ไปวางนะครับ จะต้องมีการแสดงผลสีข้อความเป็นสี อ่า สีเขียวนั่นเองก็คือ dark green นะครับ อันนี้ก็คือสถานะ hover นะครับ ก็คือลิงก์มีการเอาเมาส์ไปวางอยู่ที่ตัวลิงก์นั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายครับก็คือตัวสถานะอ่า active นะครับ ก็คือตัวที่ลิงก์นะครับกำลังถูกคลิกอยู่นั่นเอง เราสามารถที่จะดักสถานะได้ด้วยการใช้แท็ก a ตามด้วย colon นะครับ แล้วก็สถานะ active ได้แบบนี้เลยนะครับ เอาเป็นสีข้อความเป็นสี dark gray แล้วกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ คลิกปุ่มค้างไว้นะครับ อ่า ก็จะเป็นสีเทาได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยข้างนอกนะครับอย่างนี้นะครับ คลิกอีกทีครับ อ่า ก็จะเป็นสี dark gray นะครับ ในส่วนของลิงก์ที่ถูกทำการคลิกอยู่นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีสถานะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือ อ่า สถานะหลักๆนะครับของตัวลิงก์เลยก็จะมีในส่วนของสถานะลิงก์ visited hover active ให้ทุกคนนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลยประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในหัวข้อถัดไปครับ